ครับและสถานความบันเทิงต่อจากนี้ไป ทีมงานการแสดง มาตรฐานลิเกไทยแห่งยุ้งข้าวเรคคอร์ดน้องซันไมค์ทองคำลิเกดารานักร้องดารานักแสดงคืนนี้ คำโบราณกล่าวไว้ว่าไปให้ลามาให้ไหว้ เราเปิดฉากทำการแสดงกันที่ไหน ต้องเคารพรักต่อทุกๆสถานที่ ทุกๆสถาบันที่เราไปทำการแสดง บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์แห่งวัดสามง่าม บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีเจ้าทาง พระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา บารมีเจ้าแม่ตะเคียนเงินเจ้าแม่ตะเคียนทองศาลตาศาลยายเจ้าของที่เจ้าของทาง คืนนี้กับทีมงานการแสดง เทพนวงศ์สถานน้องซันไมค์ทองคำได้ลำกราบพระว่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ท่าน ขอให้แฟนๆผู้ชมที่เคารพรัก จงมีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ไหลมากองบนหัวบันได อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน ทุกท่านทุกคนครับร่วมกับทีมงานการแสดงให้มีงานการแสดงเล่นกันเยอะให้มีงานการแสดงเล่นกันทุกๆคืนสาธุสาธุสาธุ วันนี้ พบกับศิลปินนะครับ รวม60ชีวิตทำการแสดงในค่ำคืนนี้รับใช้แฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน กราบขอบคุณอีกครั้งบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าว่า คณะกรรมการทุกท่านทุกๆฝ่าย ได้ความรักความเมตตาความสงสารจากทีมงานการแสดงได้มีโอกาสกลับมาทำการแสดงอีกหนึ่งครั้งณสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งที่สองกราบแทบเท้าขอบคุณเป็นอย่างสูง ลืมซะไม่ได้ถ้าคณะแม่ครัวนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดี กราบขอบคุณครูหยวน นะครับที่ประสานงานติดต่อผลงานการแสดงคืนนี้ ใจดีมากครับกราบเป็นอย่างสูงผู้ชมที่นี่พี่น้อง ชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ น่ารักมากนะฮะขอกราบคุณเป็นอย่างสูงอย่าลืมพ่อค้านะฮะช่วยกันนะครับ จับจ่ายใช้สอยกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ด้านหลังเวทีครับมากมายเลยทีเดียว นะครับด้านหลังเวทีการแสดง ตักไข่จระเข้นะฮะ20 บาทครับ ของรางวัลใหญ่ๆเพียบเลย เก้าอี้การครับผู้ชมที่เคารพ ช่วยกันนะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งความสำราญและความสนุกสนานในค่ำคืนนี้ วันนี้ร่วมกับทีมงานของโรตีพิพาทสอสินบุญชัย แห่งบ้านตลาดใหม่ภูวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง พร้อมฉากไฟแสงสีเสียงสุดยอดเวทีการแสดง แห่งภาคเหนือครับต้องยกให้กับทีมงานของคุณลุงโลดดารา เก้าอี้วัดนะฮะเก้าอี้การกุศลข้างหน้าสีชมพู100 บาทสีเขียว50 บาทด้านหลังครับ20 บาท นะครับ อย่าคิดว่าเป็นค่าเก้าอี้ คิดว่าเป็นเก้าอี้บุญนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆสถานที่ด้วยที่มาเป็นกำลังใจแฟนคลับน้องตันแฟนคลับน้องหมิวแฟนคลับน้องปุยกับเท้าขอบคุณครับไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกๆของ พระคุณท่าน เสียงปรบมือครับผู้ชมที่เคารพรักเป็นกำลังใจให้กับศิลปิน กับคุณเสียงปรบมือที่มอบ